ชาวจังหวัดลพบุรีนุ่งโจงแต่งไทยตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ถนนพระปิยะตำบลป่าตาล อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อสร้างอัตลักษณ์และเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของคนลพบุรี ในการนุ่งโจงแต่งไทยร่วมทำบุญ โดยมีพระครูวรธรรมานุกิจ เจ้าคณะตำบลป่าตาล เจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่ นำพระสงฆ์เก้ารูปออกรับบิณฑบาต ในการนี้นายวิษณุประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรมทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงออกถึงความเอื้ออาทร แบ่งปันร่วมกัน สืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของไทย ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พระภิกษุสงฆ์จะได้นำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วน ไปช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ในชุมชนต่อไปด้วยโดยนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูป ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ สาม ของเดือน ณ ลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมทั้งร่วมกันรณรงค์นุ่งโจงแต่งไทย สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละพื้นที่